เอาน้อยหน่าไปกิน เอาน้อยหน่าไปกิน
เสี่ยยิง ยิง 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 เสี่ย ยิงเร็ว ยิง ยิง ยิง
เอาน้อยหน่าไปกิน
โอ๊ตวิ่งอีกแล้ว ทุบสิ อ้วน ทุบสิ ทุบสิ ตายอีกวะ ปิง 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 เดี๋ยวเสียคนเดียวแล้ว
เอาน้อยหน่าไปกิน
พี่ยิงตามหลังอยู่ตัวหนึ่ง พี่บิน พี่บินตัวหนึ่ง ดึง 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 แอบอยู่ ดึงแอบอยู่ เดี๋ยวต้องรอดแล้วแหละ
Special point.
ไอ้ตัวนั้นเหรอ
เอาน้อยหน่าไปกิน
องค์ชายเกเรนี่ชอบแสงอีกแล้ว นี่ปืนอะไรไม่รู้ โคตรตึงเลยตัวนี้
เอาน้อยหน่าไปกิน
เฮ้ย มันวิ่งมาเร็วมากเลย
เอาน้อยหน่าไปกิน
ปิงอีกแล้ว ตอนฝนตกไม่ปิง แต่พอฝนหยุดมันปิง
Double kill.
เอาน้อยหน่าไปกิน เอาน้อยหน่าไปกิน
เดี๋ยวขอก่อน ขอก่อน ไปไหนแล้ว เฮ้ย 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 เกือบตายว่ะ เรียบร้อย ยิงเลยเสี่ย
เอาน้อยหน่าไปกิน เอาน้อยหน่าไปกิน เอาน้อยหน่าไปกิน
ให้มีคนคิดว่ามีโปรแหละห้องนี้เสีย แล้วก็ไม่มีใครกล้าเข้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมเป็น
เอาน้อยหน่าไปกิน
แกยิงให้ร้องไปเลยเสี่ย ผีอยู่นี่ ผีอยู่นี่เสี่ย โอ้ ไม่ไหวอ่ะ วิ่ง เอดีกว่า เอามันเสี่ย เอามัน
เอาน้อยหน่าไปกิน
เอาน้อยหน่าไปกิน เอาน้อยหน่าไปกิน
ผียิง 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 มีคนเข้ามาแล้ว ช่วยหน่อยเสี่ย อย่าไปอยู่ใกล้มัน อย่าไปอยู่ใกล้มัน
เอาน้อยหน่าไปกิน
เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ แตก
เอาน้อยหน่าไปกิน
ผียิง ผียิงตัวหนึ่ง เดี๋ยวดึง เอ้า <laughs> ดึงช่วย จริงเหรอ หัวแตกเลย
เอาน้อยหน่าไปกิน
ไอ้ตัวนี้ชอบแทง ซากแล้วเสียซากแล้ว โอ้ย โอ้ยทุบทีเดียวผม 200 ตายเลย
Slash.
เรียบร้อยสวยเสีย
เอาน้อยหน่าไปกิน
แดงกับแพ้มันบ้างเสีย
หน่าไปกิน
มาช่วยแล้ว ซากแล้วเสียมันซากแล้ว
เอาน้อยหน่าไปกิน
มาแล้วสองตัว โอ้ย ปิงยังเลยว่ะ
เอาน้อยหน่าไปกิน เอาน้อยหน่าไปกิน
โอ้ย อ้วนสองตัวเลย
เอาน้อยหน่าไปกิน เอาน้อยหน่าไปกิน เอาน้อยหน่าไปกิน
ร่วงอยู่ไหนวะ จะเหลือคนเดียวแล้ว
เอาน้อยหน่าไปกิน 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 เอาน้อยหน่าไปกิน
เดี๋ยวค่อยเตะมันก็ได้ เดี๋ยว
เอาน้อยหน่าไปกิน เอาน้อยหน่าไปกิน
เดี๋ยว เดี๋ยว ไปไหนหมดแล้ววะ
เอาน้อยหน่าไปกิน
เอาน้อยหน่าไปกิน
ตายไปองค์ชายเกเร แอบเหรอ โอ้โห ไม่น่าหล่นเลย เดี๋ยวผมรีใหม่สักทีเดียวนะ ปิงจังเลยของผม หลัง หลัง เมื่อกี้ถ้าไม่เดินมายิงผมอะ เมื่อกี้รอด